สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ คือไปดูคอนเทนต์แบบว่าเยอะๆมานะคะ ก็อยากลองทำดูอยากลองทำดูว่าพี่โอมจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ ก็คือพี่แพนลองมาหลายชุดแล้วนะ ก็ยังไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าได้อยู่แต่ว่ายังไม่เท่าไหร่ก็คือเห็นที่คาดผมไหมน้องๆแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยแล้วก็จะมีข้อมือเลยนะคะ อันนี้คือให้ทายว่าเป็นชุดอะไรนะคะ วันนี้พี่แพนจะทำแสดงเป็นตัวละครอะไรนะคะรอติดตาม <laughs> คืออะไร ผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมคะทุกคน พี่แพนไม่ใส่นะคะอันนี้เอาทิ้งไปเลย ไม่กล้าใส่ค่ะเดี๋ยวจะโดนด่าไปใหญ่เลยนะคะ แค่นี้ก็คิดแล้วว่าจะโดนด่าอีกแล้ว ก็ไปชมในคลิปตามพี่แพนไปเลยค่ะโอ๊ย ชุดนี้นะคะก็พี่แพนจะใส่ไอ้นี้นิดนึงเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะโป๊มากไปเดี๋ยว YouTube จะเตะพี่แพนออกจากระบบนะคะ ก็อันนี้ก็คือลงมาข้างล่างแล้วพี่โอมไม่อยู่นะคะ เราจะมาถามแม่ยี่เขียวก่อนนะคะ ว่าถ้าใส่ชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะคะมา เห็นด่าหรอวะ เป็นแนวเผิงสัตว์เนาะวันนี้เนาะ แนวแต่ยาก
จังไหนได้แม่
แกไม่กล้ายิ้มกว้างนะคะทุกคนแกฟันร้อน
เฮ้ยแกสวยนะแกสวยนะแกยิ้มแบบเนี้ย้
เย ไอ้ยะไอ้ยะ
เอ๊ะทำไมหน้าแกเนียนๆขึ้นว่าไหม
เป็นไรแม่ชุดนี้
งามอยู่
งามอยู่เป็นในคันไส้ออกไปข้างนอกดิ
ใช่เขาก็จะใส่โต๊ะ เขาก็ใส่เต้นละเต้นเวทีแม่นอยู่งามคักงาม
มีคน
เอ้ยเอ้ย
คัก
ห้ามก่อนมีคนห้ามแทนพี่โอมแล้วนะคะ ตอนนี้
เพื่อนบอกว่าให้มึงใส่ขึ้นไปเต้นเทิงเวที
เอาตีได้ปะ
เออได้ เวทีได้อยู่
ก็เพิ่นเป็นหมอลำเก่าเพิ่นก็เลยว่าชุดเดี๋ยวนี้ก็จะคล้ายๆชุดหมอลำแกไม่รู้นะนี่ว่าเป็นชุดแบบว่าแม่ครัวคอสเพลย์แกคิดว่าเป็นชุดหยัง
ว่ามันสูงลำสิ่งตัว
โอ้ได้อยู่ดิ ก็ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวรอพี่โอมมันไปช็อปเดี๋ยวพี่แพนโทรหาพี่โอมก่อนว่าแม่ก็ว่าสวยอยู่แต่ว่าไม่ให้ใส่ออกไปข้างนอกนะคะ แต่ใส่เต้นบนเวทีได้ไม่เข้าใจใครเข้าใจแกก็คอมเมนต์บอกพี่แพนหน่อยพี่แพนไม่เข้าใจคืออะไรใส่ออกไปข้างนอกไม่ได้ แต่ว่าใส่เต้นบนเวทีได้ อากาศร้อนมากเลยเปิดแอร์ก่อนจะข้าวนึงดีกว่าแม่บ้านไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้วเปิดแอร์ก่อน
แม่บ้านแต่งตัวมาเฮ็ดหยังให้กินเนี่ย
โอ้ไม่ถ่ายคลิปเสร็จยัง
กำลังทำรถอยู่พาไปซื้อรถ
มาหน่อยเดี๋ยวเขาทำนี่เขาทำกับข้าวไว้นี่ นั่นแหละเดี๋ยวเขาทำกับข้าวไว้เดี๋ยวเขาอย่างอร่อยเลยเมนูเด็ดเด็ดมากบอกจริงเด็ดมากเด็ดจริง
พา รถไปเลยกำลังยกรถขึ้นพาไปซื้อรถ
เร็วแน่คุยนี่คือ เอาแค่นี้แหละเร็วๆนะรีบๆนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า ทอดไข่ อาหารเด็ดอย่างดีทอดไข่ไปนะ แม่มา อันนี้ก็คือน้ำปลาตา อุกุ เป็นเค็มเถอะน้องเลยเนาะ
เออใส่หลายบูธ
เข้มดอกน้ำปลาเนี่ย
เค็มดอกน้ำปลานี่มันแซ่บนัว ใส่อีกนิดนึง
พอละมั้ง
อ๋อ หอมละมุนมา มันไม่สุก โอเคค่ะก็เสร็จแล้วนะคะเฮ้ย มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว ออกไปอีนี่ออกไปจากกล่องเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวเราซ่อนไว้นะคะอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปแอบมันก่อนเป็นนึง เนี่ยจะอยู่ อย่ามีพิรุธนะ
ไหนแม่แค่นี้ ที่เคยไปดูข้าว โอ้
มีกับข้าวให้กินค่ะคุณค่ะ
เฮ้ย บ่ายแล้ว
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งก่อนค่อยพูดนะคะวันนี้
โอ้ เมียเจ้าคือมาบ้าแน่เป็นบีบ้าได้เนี่ย
ถามมันอยู่แต่ว่าแม่บอกมัน
คืออะไรเนี่ย ไอ้คนโม้
งามบ่จะบอกงามบ่แม่
มีคน
งามอยู่ งามอยู่เอามาเชิญนั่งค่ะคุณค่ะ
ก็สวยดิ
โอ้
เชิญนั่งค่ะนั่งเถอะ
อาบน้ำยังไง
อาบแล้วค่ะอาบแล้วอาบเป็นที่เรียบร้อยแปรงฟันสะอาด
ขอกินด้วยหน่อย
เดี๋ยว
ถวายเลยค่ะคุณค่ะ
แม่งเกือบ20 ปีแล้ววางแหลกมาเก็บเขากิน
เห็นยังมาเนี่ย
ทอดไก่กินเลยนะ
เชิญกินเลยค่ะอันนี้ก็จะมีบริการนวดให้ด้วยนวดให้
โอ้ เหมือนเมียมันนะ
นวดให้
โอ้ลูกค้ามา
นวดให้มีเขียวนำนวดให้มีเขียวนำ
ว่ารถ ซื้อว่ามันซื้อรถมันคือแห้งแท้มาท่านรถอย่างไรรถเดิมผมบอกรถมันมีแต่รถแรงๆเลยเอามาคืนมาท่าน
ขึ้นไหนขึ้นอีกแล้ว
ไม่เอา
คือว่าอ๋อมันแรงเกินไปรถร้านเราส่วนมากจะเป็นรถแรงไง
โอ้มันรถสิ่งมาซื้อให้ลูกที่ยานลูกตาย
โอ้แต่ในเห็นในข่าวนะเขาซื้อให้ลูกจริงนะโอ้ไกลแต่ว่าเด็กๆบางคนมันก็ขี่เก่งอยู่
เดี๋ยวไปหาลูกค้าเลย
ก็ไป
ไปเปลี่ยนเสื้อไป
ไม่ใส่ชุดนี้แหละ
สวย
สวยแม่สวยปะ
สวยอยู่
บอกตอบดังๆก็จะไปถ่ายคลิปข้างนอกไง
สวย
สวยขึ้นมาเนาเนี่ย โอ้ยยังดีบอกเนี่ยแต่งตัวยังดีอายคนไปเปลี่ยนไป
ไม่ก็เข้าคลิปโอมพอดีเป็นพิธีเราบอกเนาะ
โอ้จ้างกูให้ไป
คือว่าเสร็จ
บ่จ้างไม่ให้ไป
คือว่า
เอางี้ ให้ไอ้บอมใส่ไปดูมันกล้าใส่ ถ้าสวยให้มันใส่ดู
ไอ้บอมใส่หัวนะ
เอาถ้าสวยให้มันใส่ดูให้มันใส่ไปหน้าร้านดูให้มันยังไม่กล้าไปเอา
โอ้ ไปวะไม่ใส่ปะมีอีกชุดนึงนะชุดพยาบาลนะ
ไม่ว่าใครเลย
คอยเข้มดิ
โคตรเข้ม โคตรเข้ม ว่าไม่ใช่เขียวเฮ็ดเข้มเลยเฮ็ดเข้มไม่เขียวอีก
คือว่า
โอ้ย
จริง
โอ้ โอ้โคตรเข้ม
โอ้ยบอกเว้ย
อ้าว เห็นไหมโอ้
เข้มว่ะ
โอ้มาอย่างจ่ายไปหิวข้าว ให้ฉันรีบกินโอ้ตายตาย
แต่ว่าถ้าอันใส่ซอสก็เผ็ดปะนี่เอ็นบ่อยเข้มปะ
ใส่อะไรเนี่ย
ใส่น้ำปลา
โอ้
ซอสบ่มี
เยอะหรอกใส่น้ำปลาเขากินหรอกใส่หลายหมด
เอาแล้วถ้าสมมติว่าเขาทำคอนเทนต์แบบว่าเป็นแม่ครัวอย่างนี้แบบนี้ผ่านไหม
ทำอยู่บ้านไม่เป็นไรหรอก
ชุดผ่านอยู่ใช่ไหมแต่ว่าใครล่ะ
มาพอดี
เอาพี่โอมว่าสวยไหมอ่ะ
บัวเดี๋ยว
คืนนี้เราไป
ไม่ต้องอาย
เดทกันไหมล่ะคืนนี้ไปไหม
ไปใส่ที่ดูจ้างบ่ไป
ไม่ต้องอายสนิทกัน
แล้วเราจะเดทกันอยู่บ้านได้ไหม
โอ้เค็ม ยังเป็นซอเค็มอยู่กูกินน้ำกินซอย
เอาให้เบต้ากินเด็กน้อยไม่รู้เรื่องหรอก
โอ้ยตายลูกฟัง
เอาให้ไอ้พากับเบต้ากินไม่รู้เรื่องหรอกเชื่อเขาไหม
โอ้เดี๋ยวนะไปหาลูกค้าไป
ใส่ชุดนี้ไม่ได้เลยเหรอ
โอ้จ้างบ่ให้ไปไปคนเดียวเลย
แล้วไอ้ แล้วถอดชุดนี้แล้วใส่แต่กางเกงในได้ไหม
เจ้ามาได้ปะล่ะ
ได้
แต่ว่าแม่บอกเขาไปเสียงดัง
เดี๋ยวแกดูว่า
คนใจดีเด้
มันสิใช้เวลาเด้เจ้าให้ใส่สิ
ไม่ได้เลี้ยวนะ
มันเกินไป
เจ้าไม่ต้อง
เอางี้แม่ถ้าใส่ไปร้านแม่ใส่ไหมล่ะ
บัว
เด้อ
เป็นยังเอาเป็นยังเอาเป็นยังคือบ่อยใส่
แต่เลี้ยว
เออ
เวทีเนาะ
อ๋อแต่ว่าแกบอกเขาว่าใส่ออกไปข้างนอกไม่ได้แต่ว่าถ้าใส่เต้นบนเวทีหมอลำได้
ชุดหางเครื่องอะนะ
เออเขาก็เลยงงว่าแกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
คือโต๊ะบนเวทีคนเยอะกว่าหน้าร้านเนี่ยบนเวทีคนเยอะกว่าหน้าร้านเนี่ย
ได้ไปห้ามขึ้นเนาะ
มันที่ไปย่านนี่เลย
ไม่ยังอยู่ไปเลี้ยว
แต่บนเวทีตอนนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ตอนนี้ได้บอกแบบผมเต้นเด้อเด้งได้เด้อเด้อ
เต้นหน่อยเป็นสิบ่
มัน
เอาจะไปเรียน
จากวันขนาด
มันก็คือบ่เป็นบาปอะไร
เอาเด้อ
มีผัวพี่บ่าจะว่าเรียนบ่
บ่เด้อข่อยบ่เคยพาเห็นผีเด้อข่อยบ่ให้แต่งตัวเรียบร้อยเด้อ
แม่จะว่าข่อยเอาถามว่าข่อยกับอีบอมผู้ใดเรียบร้อยกว่ากัน ฮะ ข่อยเห็นบ่
ตอบเถอะ
ว่ามันเขียวบวมรุนหรือติขึ้นรถ
ตอนน้อยๆมันหัวเราะอย่างงี้ไหมเอาหรือมันเพิ่งมาหัวเราะตอนโตอย่างงี้
มันหัวมาหัวหลอมมันใหญ่นี่ล่ะ
โอ้ยหาเอ้ยส้มอยากแสดงตัวเนี่ย
มั่วหลา ย มันไม่เป็นแม่กูดอกบอม
ตอนน้อยๆแหม่สมัยเรียนน่ะมันเรียนหัวเราะอย่างงี้มต้น
อันมาแล้วอยู่น้ำมูน้ำเนื้อแม่นบ่หัวจักเทื่อ
เอาเดี๋ยวบอมกูหัวเราะสิแต่เด็กหน่อยบอมแต่ไอ้บอม
อ้าวโอ้ ว่าจะ เดี๋ยวนี้ต้องถามแม่ต้องเป็นแม่
ไม่ตั้งแต่ไอ้บอมเกิดมามันเห็นเขาหัวเราะอย่างนี้มาตั้งแต่นั้นแล้วยัง
เอาแล้วมันเป็นงี้ไหมมันหัวเราะอย่างงี้ไหม
แม่ก็บ่ฮู้นำเนาะมันบ่หัว
งงแม่ลูกอะไรกัน
มันหัวนี่ล่ะเนี่ย มันเลยมันหัวนี่ล่ะ
ตอนโตเนี่ยนะ
ต้องไปถามเพื่อนเขาแล้วแหละ
อืม
โอ้
ไอ้พันก็เห็น
พอมันกลับบ้านมาแล้วเห็นหน้าแม่ไง
โอ้หน้าเฮ็ดหน้าแบบงงใช่ไหม
อ๋อเราไม่ต้องใส่ดิ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้หัวเราะเฉยไม่ได้ใส่สัก
แล้ว
แล้ว
เสย ถามนี่สิลุกขึ้นนี่สิ
เขินเขิน
โอ้นี่
อ่ะต้องลงใส่ชุดนี้ให้ไปป่ะแม่
บ่บ่
บอโอ้ให้ไปไป
ถามแม่เอาแล้วแต่แม่แม่ไปก่อน
เดี๋ยวจะได้ไปเปลี่ยนชุดได้เขาจะต้องไปถ่ายคลิปรีวิว
ไปร้าน มันสิว่าจะไปเฮ็ดชายขายรถ
รีวิวขายรถครับเดี๋ยววาวโทรมาวาวรถโทรมา
โทรศัพท์ผู้ใด เอาแล้ว
ไปออกไป
ไปไหน
ไปแม่เขาย่างออกไปหนาหมู่บ้านเลยป่ะสัน
บัว
เออ
เชื่อสิเดเขาบ่มีใครอยู่ดอก
ไปเปลี่ยนได้ป่ะรถคืนก็คืนรถมันแรง
ก่อนจะไปเปลี่ยนก่อนจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เดี๋ยวไอ้ ขอเต้นโชว์น้องๆหน่อยเดี๋ยวตึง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 
นอกไปอีก
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
นอกไป
ตึงตึง
นี่นอกไป
ฮะ
มันตื่นตัวนอกไป
นั่นดินั่นดิ
มันตื่นแล้วบอมไม่ไปเลยมึงไปกินตำหุ้งเหรอบอม
อ๋อ
นี่น้องๆเบต้าดิ
ไปไปไป
นี่น้องๆเบต้าว่าแม่นนี่ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมก็พี่โอมไม่รู้เรื่องรู้เฮียอะไรเลยก็
เอา ทำนี่ไม่ได้กินอีกแล้ว เอาอย่าง
ยังไงเนาะน่ะ
เอา
เต้นให้
โอ้ยว่าพี่ปีลงเด้อ บิน
ไม่บินหรอก
โคตรโง่
อ่ะมาดูกันว่าคลิปพี่แพนกับคลิปพี่โอมใครจะบินก่อนกันนะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ชอบใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่แพนหน่อยนะคะก่อนที่จะไป
เดี๋ยวกดสแปม
<laughs> มึงก็สแปมหาเมียมติ
ไปอยู่ เมีย
ก่อนที่จะไป
พาอุ้มโลดไป
โอเคก็เปลี่ยนใครตกลง
เอาขวดน้ำมาให้ยายหน่อย
กูไปแล้วเดี๋ยวฉัน
เฮ้ย